เย็นตาโฟครับ เย็นตาโฟของแม่หอย ร้อยชุด ให้แม่ทำเย็นตาโฟให้กิน อืม อืม อร่อย เส้นใหญ่
ไปสามมือดากเหี่ยวอย่างๆเด้ บักหลา
ทำไม ทำไมดาบเหี่ยวคืออะไร
จอยมันบ่ได้กินหยังเนาะ
ก็วิ่งเล่น
อืม
แตงเข้ามาเลยเด้อยาย
เตี้ย
อืม
ก็จะไปซื้อ
อะไรอ่ะ
แตง ครับผม น้ำจ้า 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 ครับ มาลูกมามา ยางบ่ถือทางเลยนะมาเร็วเธอ
ไปนั่นอย่าไปอยู่กลางถนนดิ
มามามาลูกมา ครับ ครับครับมาเร็วมาเร็วแน่เป็นแม่อยู่หันอีกแล้ว <laughs> มาลาเข้าบ้านมาลูกมา เข้าบ้านมาเร็ว มามาน้ำโชค น้ำจ้า น้ำจ้า มาแล้วค่ะมา มามามา ครับ